ระวังโซเดียมแฝงทำร้ายสุขภาพ เพราะโซเดียมไม่ใช่แค่เกลือ และไม่จำเป็นต้องเค็ม
หากเราได้รับโซเดียมมากเกินความจำเป็นของร่างกาย ก็อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพตามมาได้ เช่น โรคความดันสูง โรคไต โรคหัวใจ และโรคอื่นๆอีกมากมาย โซเดียมแฝง มีแฝงอยู่ในอาหารประเภทไหนบ้าง กี่ชนิด มาเรียนรู้กัน เพื่อสุขภาพไตที่ดี 1. โซเดียมอัลจิเนต เป็นสารที่ทำให้อาหารอยู่ตัว ส่วนใหญ่พบได้ในเจลลี่ ไข่มุก ไอศกรีม 2. โซเดียมไนไตรท์ ช่วยให้เนื้อสัมผัสนุ่ม ส่วนมากพบในอาหารจำพวกแฮม ไส้กรอก แหนม กุนเชียง และผลิตภัณฑ์แปรรูป 3. โมโนโซเดียมกลูตาเมต หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อผงชูรส พบมากในน้ำซุป และเครื่องปรุงรส 4. โซเดียมซอร์เบต เป็นสารกันเสีย ส่วนใหญ่จะพบได้ในชีส เนยเทียม ลองปรับเปลี่ยนการทานกันนะคะ สุขภาพดี คุณสร้างได้ ดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักด้วยสารอาหารรูปแบบเจล อูมิ ฮาร์ท